อให้มี subscribe เยอะๆ อร่อย เฮ้ยต้มยำอร่อยอ่ะ อร่อย กินไหม
ไม่เอาโอเคไม่เอาไม่
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพามาที่ตลาดนัด100 ปีอำเภอบางพลีนะทุกคนอยู่ที่สมุทรปราการแต่ว่าถ้าใครจะมาให้ปักหมุดที่วัดบางพลีใหญ่ในนะคะ จะมีที่จอดรถอยู่ที่วัด แล้วก็ฝั่งตรงข้ามวัดก็มีที่จอดรถให้นะ โอเคทุกคนวันนี้เราตั้งงบไว้ที่ 300 บาทนะ ดูซิว่าเราจะทำได้ไหม หรือว่ามันจะมีอะไรให้เรากินไหม เพราะวันที่เรามามันเป็นวันปกตินะวิอันนี้น่ากิน ถึงแล้วค่ะ ตลาดโบราณบางพลี ไปดูไปดู ที่นี่เขาอยู่ติดวัดนะทุกคนก็เลยมีพวกสังฆทานมีแบบของใส่บาตรอะไรแบบนี้เนาะ เฮ้ยนี่เขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวปากหม้อร้านนี้อร่อยเดี๋ยวเราจะไปลองดีกว่านี่ มี3น้ำซุปให้เลือกนะทุกคนเลือกได้ต้มยำน้ำใสแล้วก็เย็นตาโฟไหนเราจะมาลองกินดูแบบว่ามันมี เนี่ย เขาจะมีเมนูแบบนี้นะ ใส่ในแผ่นไม้ มีไส้ผักไส้เนื้อเนื้อสัตว์แล้วก็เป็นเครื่องเคียงพวกเกี๊ยวพวกบะหมี่อะไรแบบนี้นะ ขอบคุณค่ะ น้ำมะตูมนะทุกคน อร่อย มาตลาดโบราณก็ต้องกินของโบราณใช่ป่ะนี่น้ำมะตูมอร่อยมาก คือจานละเท่าไหร่เหรอคะ
จานละ10 บาททุกจานค่ะลูกค้าจ้า
จานละ10 บาทโอ้โห
ไม่แน่ใจสั่งได้เลย
นี่ เราได้น้ำซุปแล้วเป็นสั่งเป็นต้มยำนะ
ค่ะ
อ๋อสีขาวเป็นเนื้อสัตว์
จ้าอันนี้จะเป็นไส้ที่ขายดีนะหมูสับเห็ดหอม
อันนี้จานสีขาวเนื้อสัตว์ อ๋อโอเคแค่เอาไปจุ่มแล้วก็กินได้เลยอ๋อ
ใช่เอาลงใส่น้ำซุปรับประทานเหมือนก๋วยเตี๋ยวทุกอย่าง
โอเคค่ะ
จ้า
นี่นะทุกคนอันนี้เป็นไส้หมูสับ โอ้ติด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 
สั่งได้นะคะเดี๋ยวเข้าสั่งให้นะคะ
<laughs> นี่ทุกคน พี่เขาเข้าไปในเนี้ย แต่วันนี้คนน้อยเนาะ
ฝนน้อยค่ะลูกค้าฝนตกน้ำท่วมจน
โอ้ฝนตกด้วย หน้าวัดน้ำท่วมมากเลยค่ะ
หอยลายก็เป็นไส้ที่ขายดีนะ
ลองหอยลายด้วยก็ได้ค่ะ อันนี้จะลองไส้ หมูสับ
เดี๋ยวปากหม้อค่ะ
เฮ้ยต้มยำอร่อยอ่ะ
ยำเป็นน้ำซุปที่ขายดีค่ะ
น้ำซุปเข้มข้นมากเลย จริงๆในน้ำซุปเขาก็ใส่เครื่องมาให้เราเยอะแล้วนะ มีลูกชิ้นมีผัก อันนี้เป็นหอยลายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะลูกค้าหอยลายที่กระเป๋า
ขอบคุณค่ะ นี่ หอยลาย ลองหอยลาย
ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อไหมคะ เดี๋ยวปากหม้อค่ะลูกค้าแวะก่อนจ้า
ร้อน
เป็นไส้กุ้ยช่ายค่ะ กุ้ยช่ายก็เป็นไส้ผักที่ขายดีนะไส้กุ้ยช่าย ใช่ ไม่นิดพี่เข้าถึงตรงครัวท่วมหมดเลย ใช่
ทุกคนใครที่อยากมาลองก็มาลองได้นะร้านปากหม้ออินดี้นะ นี่ พี่เขาน่ารักนะ มาลองได้ อร่อยอร่อย นี่ออกมาก็เจอข้าวเหนียวปิ้งเลย เอากล้วย มีที่ใส่ให้ไหม <laughs> เออ ถั่วแดงมัน แล้วก็ เผือก คนได้ข้าวเหนียวปิ้งมานะร้านนี้ เอเลนชอบกินข้าวเหนียวปิ้ง ซื้อข้าวเหนียวปิ้งไปให้เอเลน เขาบอกว่ามีคาเฟ่แต่วันนี้มันเป็นวันปกติไง เราไม่รู้ว่าจะมีอะไรให้เรานั่งได้กินบ้างอะไรเงี้ย อุ๊ย อันนี้น่ารักอะ มันก็จะมีของโบราณโบราณขาย มันก็ไม่เชิงว่าโบราณหรอก ปัจจุบันก็ยังมีคนใช้อยู่นะทุกคน พวกแบบว่าหวดนึ่งข้าวหรือว่าพวกที่นวดอะไรแบบเนี้ย แถวนี้คือคนดูดวงเยอะมาก คาเฟ่ โอ้โห น้ำขึ้นเยอะมาก
มาเลย มาเลยจ้ะมาเลยจ้ะแปะก่อนแม่จะเก็บ ไป
โอ้ คือทุกคนจริงๆตรงเนี้ยเรานั่งได้นะ แต่ว่าวันนี้น้ำมันขึ้นเยอะมากเลย มันนั่งไม่ได้ น้ำท่วมดูดิ เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมากนะที่สมุทรปราการ นี่น่ารักมาก
มาเล่นน้ำของกัน
ไม่ โอ้ย อุ๊ย เธอจะกัดฉันเหรอ เพียวมัทฉะเหมือนเดิม มีแมวกวักด้วยนะทุกคน เยอะมาก มาลองข้าวเหนียวปิ้งดู ไม่รู้ไส้อะไรนะ หอมมากทุกคน มันเป็นข้าวเหนียวสีเขียวอะ นี่มีกล้วยข้างใน อร่อย ไม่ค่อยหวานมาก อร่อยนะทุกคน โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ กิน มัทฉะไป1แก้วนะทุกคน 55 บาท ตอนนี้เราก็ ใช้เงินไปทั้งหมด 185 บาทแล้วนะ ดูว่ามันจะมีอะไรกินอีกไหม หรือว่าเราจะได้เสียตังค์กับอะไรอีกไหมนะทุกคน <laughs> เขาก็น่ารักทุกคนนะ เจ้าของร้านที่อยู่ในชุมชนอะไรแบบเนี้ย คือแถวนี้จริงๆอ่ะก็เดินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแหละ แต่ว่ามันก็ห่างหายไปนานมาก จนมันมีร้านคาเฟ่ร้านอะไรเยอะแยะเต็มไปหมด เขาจะมีป้ายบอกทางนะตรงนี้ เราก็จะเดินขึ้นสะพาน น้ำขึ้นเยอะจริงๆ อุ๊ย อันนั้นคุณลุงขายอะไร ไปดูซิ ลุงขายอะไรคะ
ขายไอติมกะทิครับทานไหม
ไอติมเหรอ
นี่
เอ้ย
โอเคนะแล้วมาคนเดียวเหรอ
มาคนเดียวค่ะ
น่าจะมาเลยแล้วคนในติมจะได้ขายเลยเลยถ้วยหน่อย
<laughs> แต่ว่าสแกนได้ไหมอ่ะ
ลูก ฮะ
หนูไม่มีเงินสด
ไม่มีเงินสดอ่ะหนูเอาไปก่อนมีไหมไม่เป็นไรไม่มีก็เดี๋ยวหนูจะไปซื้ออะไรก็ไปซื้อก่อนลูกไม่เป็นไร
อ๋อ ติดตัวมาพอดีเลย 20
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้ว
พอดีเลยถือเงินมา 20นะทุกคน
อ่ะถึงครับได้แล้วครับมีซื้อข้าวเหนียวนี่ตรงซุ้มประตูวัดใช่ไหมไอ้ซุ้มประตูวัดนะ
ใช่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 
เนี่ยอร่อยเจ้าเนี่ยลุงไปซื้อก็อยู่ประจำอ่ะ
อร่อย หนูลองแล้วอร่อย
คนอ้วนนะ
คุณลุงกินไหม
ไม่เอาโอเคไม่เอาไม่เอามาลูกไม่ต้องห่วงลุง
ไม่เอาเหรอ ชิมกันชิมกันได้นะ
ไม่ต้องห่วงเลยครับ
เดี๋ยวหนูชิมไอติมคุณลุงก่อน
กินเลยครับลูก
นี่
แล้วอยู่ไกลไหมคะเนี่ย
ไม่ค่ะ มาลองชิมไอติมโบราณทุกคน
ช่วงที่หนูเรียนนี่ อาจารย์ธีระสอนอยู่ป่ะ
อ๋อเขาเกษียณไปแล้ว
ก็เกษียณแล้วสิช่วงนั้นหนูยังเรียนกับเขาใช่ไหม
อืม ใช่หนูเรียนกับเขาตอนม ห้าม
ม.5 นะถ้าพูดถึงอดีตจะเดินนะ รู้หมดอะลุงเพราะลุงไปขายอยู่โทรขายเจ้าแฝดเป็นตั้งมันยังไม่ได้ไปเรียนหนังสือสมัยนั้น
ลุง ลุงรู้จักเพื่อนเราหมดเลยนะทุกคน
เนี่ยนะดีละดีละแฝดครบได้ครบได้
ลุงขายมากี่ปีแล้วเนี่ยรู้จักกันหมดเลย
แหมนี่บอกเดี๋ยวหนูจะตกใจ50 กว่าปีแล้วขายมาลุงปีนี้
อืม
75แล้วนะ
จริงอ่ะ
จะโรงเรียนอะไรนะเขาจะไปยืนคอยหัวถนนในบ้านเก่าแก่เขาอยู่ชายคลองนะเขาจะไปยืนแล้วลุงจะไปขายช่วงนั้น4
อ๋อ ค่ะค่ะ
โมงกว่า5 โมงเนี่ยรู้ว่าโรงเรียนจะปล่อย
อืม ลุงจำได้หมดเลยอะ
โธ่ลุงจ่ายนะ
แต่มันไกลมากเลยนะลุงทางฝั่งนั้น
ไม่ไกลก็มาโถยแค่นี้ขายแป๊บเดียวก็ถึงแล้วมันจะโหแค่นี้
อ๋อลุงเก่งเก่ง
ไอ้ช่วงนี้ที่ลุงไม่อยากไปเพราะอะไรนะมันไม่มีเรือแข่งไม่มีอะไรสมัยที่โรงเรียนกรุงเจริญก็มีเรือแข่งมีอะไรนะที่วัดเนี่ยลุงจะไปขายอยู่ประจำที่นั่นนะ
ทำไม อ๋อเดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มี
ลุงมาขายทุกวันไหมคะ
ทุกวันนะลุงได้มากได้น้อยลุงชอบมาลุงอย่างเงี้ยช่างมันเถอะมาคุยคนนู้นคนนี้สนุกดี
เออคุณลุงคุยสนุกดีเนาะ
จริงๆลุงไม่ไปคิดอะไรแล้วคุยกับลุงหนูไม่ต้องกลัวไม่มีพิษไม่มีภัยคนอย่างดำอ่ะ
นี่ไงใกล้จะงานรับทัวร์แล้วไงลุง
ก็เนี่ยยังวันที่6เดือนหน้าเดือนหน้ามันแต่งงานเขาจะก่อนวันที่6 งานรู้สึกจะเข้าวันที่30มึง
เขาไหนว่าเขาจัด 30 กันยา
30 กันยา
เดี๋ยวหนูจะไปก่อนไปเดินเล่นก่อนค่ะคุณลุงขอบคุณมากค่ะโชคดีค่ะ
ไปโชคดีนะลูกเดี๋ยวลุงก็จะเข้าบ้านเหมือนกัน
โชคดีค่ะ
3 โมงกว่าแล้วเนี่ย
ใช่ไหม3 โมง
ก็กลัวฝนนะสิไม่กลัวไปแล้วอย่าลืมกล้องนะไปโชคดีด้วยนะลูกนะสุขภาพแข็งนี่ใส่นี่เลยขยะลูกสิ
เดี๋ยวฝนจะตกอยู่ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ นี่ทุกคนถ้ามาก็มาซื้อคุณลุงได้นะ
โชคดีนะครับไปสุขภาพแข็งแรงนะ
ค่ะค่ะโชคดีค่ะ
ไปไม่นึกว่าจะมาเจอเป็น
คุณลุงบังเอิญรู้จักกับเพื่อนเรานะทุกคน
เดี๋ยวลุงก็จะเข้าบ้านเดี๋ยวมารับเย็นนะด้วย
ว่า ลุงขายของแถวนี้มานานนะ50 ปีป่ะ จนตอนนี้ลุง75แล้วอะ คุยไปคุยมาลุงบอกเออรู้จักเนี่ยคนนี้เราก็บอกเออรู้จักนี่มันเพื่อนเรานี่อะไรอย่างงี้ อันนี้มันก็จะมีที่นั่งนะทุกคนริมน้ำ ข้างหลังนั้นมันก็ไม่มีอะไรแล้วนะทุกคน มันสุดทางแล้ว นอกจากว่าเราจะข้ามไปที่บิ๊กซี ข้ามเรือไปที่บิ๊กซีอีกฝั่งหนึ่ง แต่ว่าเราไม่ไป ก็จะมีร้านนวดร้านอะไรแบบนี้ ร้านดูดวงนะทุกคน ตามเทรนด์ของความโบราณ <laughs> ตลาดโบราณเนาะก็จะมีอะไรแบบนี้ นี่ก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะทุกคน ถ้าใครที่เบื่อเบื่อก็มาเที่ยวใกล้กรุงเทพได้นะ ถ้าวันปกติมันก็จะไม่ค่อยมีอะไรนะทุกคน แต่ เสาร์อาทิตย์ก็จะหลายๆร้านเปิดแบบเยอะมากทุกคน มีของกินเยอะกว่านี้อีก น้ำท่วมแล้วหนึ่ง ร้านก๋วยเตี๋ยว <laughs> กลับมาเจอกันอีกแล้ว ปิดร้านแล้วเหรอคะหรือว่า
เห็นแล้วค่ะไม่ไหวแล้ว
<laughs> แต่ว่าถ้าใครที่มาก็อยากให้เตรียมเงินสดไว้นิดนึงเนาะ เพราะว่า คนแก่บางคนเขาก็ไม่ใช้โทรศัพท์ไงทุกคน เขาใช้ไม่เป็นหรอก ก็เตรียมมาบ้างสักแบบ100-200เป็นเงินสดอ่ะ ก็ยังจะดี ทุกคนตอนนี้คือข้างในตลาดโบราณมันไม่มีอะไรเลยนะ เพราะว่ามันเป็นวันปกติเนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะร้านต่างๆเนี่ยเขาก็จะเปิดตอนวันเสาร์วันอาทิตย์อ่ะ มันก็จะเยอะกว่านี้นะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปวัดดีกว่า วัดหลวงพ่อโตหรือว่าวัดบางพลีใหญ่ในนะทุกคน คือวัดเนี่ยแบบ ค่อนข้างที่จะมีประเพณีที่ สำคัญอย่างหนึ่งก็คือทุกๆปีเขาจะมี ประเพณีโยนบัวทุกคน แล้ววัดนี้ก็จะเป็นศูนย์กลางของ คนบางพลีทุกคนเลย อันนี้ก็จะเป็นทางเข้านะทุกคน แต่ตอนนี้เหมือนจะมีก่อสร้างเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะ เราได้เงินสดมาแล้ว100แต่ไม่แน่ใจว่าเขาจะมีให้เราแลกไหมนะทุกคน ดูก่อน อาจจะมี สวัสดีค่ะ แลกได้ไหมคะ
ไฟแดงๆลูกไฟแดง
โอเค เขาจะมีที่ให้แลกเงินนะทุกคน นี่ เดินตรงมา
ทานด้านนู้นนะคะ
ค่ะ แลกตังค์ได้ไหมเอ่ย แบงค์20จริง นี่เขามีให้แลกทุกคน สะดวกสบายนะ เนื่องจากว่าเป็นวัดใหญ่ เราก็จะไปเลือกดอกไม้ ชุดละ20 ดอกไม้ธูปเทียน แล้วก็ไปเลือกดอกไม้นะทุกคน เราเอาดาวเรืองดีกว่า แล้วก็ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถูกนี้ก็มาตัวเปล่ามาหวังน้ำบ่อหน้า
ได้ชุดดอกไม้ธูปเทียนมาแล้ว แล้วก็จะมาวางรองเท้า อันนี้เราใส่กระบะนี้เลยใช่ไหมคะ ขอบคุณมากค่ะ นี่นะทุกคน จะมีคนแบบว่าเขาคอยเอา อุ๊ย เปียกมากพื้น เอาใบเบอร์นี้ให้เรา
เศรษฐีจะช่วยส่งเสริมกำลังวันชีวิตทำให้เสริม
แป๊บหนึ่งนะทุกคน เนื่องจากว่าพื้นเนี่ยเปียกมาก
เรื่องการมีบารมี มีโชคลาภและลาภยศทำให้เกิดความร่มเย็น
เราก็เลย จะม้วนขากางเกงขึ้นก่อนนิดนึง
จิตใจก็สวดทำให้มีที่
เรียบร้อย พื้นเปียกมาก เปียกแบบว่าแฉะเลยอ่ะ ก็เลยต้องแบบเอาขากางเกงขึ้น เนี่ยแหละมาออกมาจากบ้านหน้าฝนก็จะประมาณนี้แหละ
โดยพระชนพระเกิดวันจันทร์กำลังวัน15ตาห้ามหญ้าหรือห้ามสมุทรท่านที่เกิดวันอังคาร
<laughs>
ขวางทางท่านกำลังเกิดตากำลังวัน ท่านที่เกิดวันอาทิตย์กำลังวัน5ตาห้ามหญ้าหรือห้าม
ว้ายล่วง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  ทุกคนเราทำแบบ ที่ปิดทองหล่นแล้วอะเหลืออันเดียวนะทีเนี้ย เฮ้ยเหลือ2อันไม่เป็นไร ปิวเฉยเลย เราต้องจับแบบนี้ ใช่ไหม โอเค เราปิดตรงไหนดีอะ ตรงไหล่ ถ้าเรามาวันเสาร์อาทิตย์อะคนจะเยอะมากก็ไม่สามารถขึ้นมา ปิด ที่ สูงๆหรือว่าที่องค์พระได้ง่ายๆนะเพราะต้องรอคิวยาวมาก อ๋อโอเค เขามีขยะให้ทิ้งแล้วทุกคน นี่ก็จะเป็นหลวงพ่อโต สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ คนอำเภอบางพลีรู้กันนะทุกคน ก็จะประมาณนี้ เรียบร้อยนะทุกคนขอพรเรียบร้อยแล้ว ขอให้มี Subscribe เยอะๆ โอเค ขอพรเรียบร้อยแล้วนะทุกคนตอนนี้ก็ออกมาข้างนอกแล้วเพราะร้อนมากเลย คิดว่าหลังจากนี้น่าจะแบบกลับบ้านแล้วแหละทุกคน เดี๋ยวจะไปให้ดูรอบๆวัดนิดนึงเนาะ อันนี้น่าจะเป็นพระอุโบสถนะ ข้างในเขามีเสียง CMC เดี๋ยวจะลองไปเสี่ยง CMC ดู ไม่รู้เลข ไม่รู้เลขอะไรเลย ลองใหม่อีกรอบนึง อยู่ๆก็หล่นลงมาเฉยเลย ยังไม่ทันได้เสี่ยงเลยทุกคนมันหล่นลงมารอบแรกมันไม่มีเลขไง คือเราเสี่ยงไปรอบแรกเขย่าไปรอบแรกอะมันไม่มีเลขไม่มีเบอร์อะไรเลย แล้วรอบที่สองมันออกมาเป็นเลขนะทุกคน ก็เลยจะไปลองอ่านดูว่าเป็นไง <sighs> ความลับ เลขเสี่ยง CMC ก็ไม่แย่เลยนะทุกคนดีอยู่นะ <laughs> แต่ว่าไม่อยากให้ดูเขิน <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็ น่าจะจบที่วัดนี่แหละทุกคน เพราะว่ามันแถวนี้มันไม่มีที่ไหนให้ดูแล้วเนาะ แล้วก็ตลาดก็เขาเปิดไม่เยอะอะทุกคน เพราะว่ามันเป็นวันปกติ มันไม่ใช่วันหยุดแบบว่าเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์เนาะ แต่ว่าวันที่ 30 กันยายนนี้เป็นต้นไป จนถึงเดือนตุลาแต่ไม่แน่ใจว่าวันไหนนะ ทุกคนสามารถ search ได้ เขาจะมีงานประเพณีรับบัว ซึ่งมันก็เป็นงานวัดของวัดหลวงพ่อโตนี่แหละ น่าจะใช่นะทุกคน มากันได้นะ สำหรับใครที่กด Subscribe แล้วก็ขอบคุณมากๆจากใจเลยนะคะ ถ้าสำหรับใครที่ชอบก็กดติดตามไว้เลยนะคะ เดี๋ยวดูว่าคลิปหน้าจะพาไปทำอะไร คลิปนี้ก็อาจจะเป็นแบบคลิปสั้นๆเนาะ เพราะว่าหลังจากที่เรากลับมาจากเดินป่าก็คือรู้สึกว่าเหนื่อยมากล้ามากขาก็ยังปวดอยู่ก็เลยยังเดินทางไกลๆ หรือว่าไปเดินป่าอีกครั้งหนึ่งหรือว่าไปกางเต็นท์อีกครั้งหนึ่งเนี่ยยังไม่ได้นะทุกคนเพราะว่ายังเหนื่อยอยู่เนาะร่างกายมันก็ยังต้องการการพักผ่อนเนาะเดี๋ยวมาดูคลิปหน้าว่าเราจะทำอะไรเนาะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย